มาถึงเบื้องหลังบ้างดีกว่านะฮะที่เมื่อกี้คุณปุ้มบอกจะให้ดูกันนี่แหมอย่าปลาสลิดตากแดดนะครับก็คือมาดูความสดใสของเหล่านักแสดงของเราดีกว่านะฮะสามนักแสดงที่เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะฮะแวบๆมีคุณอ๋อมนะฮะมีปุ๊กลุกแล้วก็มีน้องนาวที่สาน่านะฮะ
ที่ลงไป ค่ะ โอ้ยสวยหล่อ
มารวมตัวกันถ่ายปฏิทินต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะฮะ
ค่ะ
ดูจากภาพเซตนี้ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าคนอื่นเขานั่งถ่ายยืนถ่ายนี่นอนถ่ายเลยนะจ๊ะโอ้แล้วนอนไม่ได้นอนปกติเอาทรายมาโรยก่อนคุณ
โอ้ ค่ะ โอ้ นี
อารมณ์เหมือนอยู่บนหาดอย่างงี้โอ้นี่ถ้าเป็นเราเนี่ยต้องอยู่ป่ากงกลาง
่ โอ้โห ว้า
นะครับอันนี้ก็เป็นแบบชายหาดเลยนะฮะแล้วก็มีเชือกมาพันร่างกงร่างกาย
อืม ค่ะ เออ
อารมณ์แบบว่ารัดทั้งสามคนนี้ให้อยู่ด้วยกันนะครับคอนเซ็ปต์นี้ถือว่าเลิศรับลมหนาวรับลมร้อนเลยอย่างนี้เลยนะฮะ
อืม โอ้สวยอ่ะ อืม
อ่ะก็ไปติดตามได้นะฮะดูในปฏิทินช่องเจ็ดสีนะครับซึ่งจะมอบให้กับแฟนๆครั้งแรกในงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตทัวร์นะฮะเจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าบอกด้วยว่า
แฟนๆในพื้นที่ก็ติดตามได้
เรา แจกกันฟรีด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะฮะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงติดตามที่ช่องเจ็ดสีของเรานะครับอืม
ติดตามกันค่ะ
ก็อยู่ท่ามกลางทรายหาดทรายแดดร้อนๆนะครับแสงเงา เหมือนเชือกเกี่ยวเรามาสามคนไงไม่รู้นะ
ใช่
เรือล่มแล้วก็เกี่ยวมาบนชายหาด <laughs> เป็นป่ามีสองนางเอกประกบข้าง
ค่ะเหมือนมีโอกาสได้ยกทะเลมาอยู่ในกรุงเทพค่ะอืม
ฮะ ครับผม
ชอบค่ะ ก็ไม่เคยถ่ายอะไรที่มันเป็นแบบแฟชั่นอะไรแบบนี้ด้วย
เป็นแฟชั่นเซ็ตที่ร้อนแรงเหมาะสมกับเดือนของความรักเลยนะครับผมอยากให้ฝากติดตามกันด้วยครับ
ค่ะ ก็เป็นของขวัญนะคะสำหรับทีมงานรวมถึงนักแสดงทุกคนในช่องเจ็ดค่ะที่คืนความสุขให้กับประชาชนแฟนๆคลับทุกคนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
นี่แค่เดือนเดียวนะคะยังฮอตยังร้อนขนาดนี้
เอาจริงๆนะฮะ
สิบสองเดือนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีบรรยากาศบรรยากาศมาให้ติดตามเรื่อยๆ
ครับ อาจจะมีเดือนหนึ่งนะฮะเป็นอวนแล้วก็มีคุณสจีมีคุณปุ้มมีคุณหนุ่มนะฮะคุณเบิร์ตติดอยู่นะฮะ
ติดแหอยู่ อาต้องติดด้วยกันนะคะอย่างนั้นเนี่ย <laughs> มองค้อนมองค้อน